สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ เดือนมกราคมเนาะ ทั้งเดือนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้ 2569 แล้วกันนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 6 วันเท่านั้นนะครับ 6-7 วัน ก็ add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อเหลือ 1 อาทิตย์นะครับ หลังจากเดือนกุมภาพันธ์จะมีการปรับราคาแล้วนะครับ จะไม่ได้ขึ้นราคานะครับ เป็นราคาที่เคยมีอยู่ และเป็นราคาลดด้วย แต่ว่า มันจะลดได้แค่ต่อเดียว แล้วก็จะไม่ได้ลด 2 ต่อ 3 ต่ออีกแล้วนะครับ มันจะไม่มีแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็ใครอยากได้ราคาพิเศษรีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูในเดือนนี้กันเลยครับ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งเป็นเดือนที่ 2 ของปี จะมีคลิปของวาเลนไทน์นะครับ ช่วงวาเลนไทน์ให้ยังไงก็ ติดตามรับฟังได้ใน EP แยกให้นะครับ แล้วก็จะมี EP อีก1 EP แยกให้ก็คือตรุษจีน ตรุษจีนกับวาเลนไทน์จะมาคู่กันเสมอทุกปีนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปของ ตรุษจีนให้ด้วยนะครับ ก็ สำคัญนะ เพราะว่าเป็นดวงจีนกับฮวงจุ้ยนะครับ ผสมกันเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามได้ แต่เดี๋ยวจะสปอยนิดนึงก่อนว่า ปีนี้ค่อนข้างจะแรงนิดนึง แล้วก็จะเป็นตัวเปลี่ยนถ่ายจริงๆละคือด้วยการที่ทางดวงจีนหรือฮวงจุ้ยนะครับ เขาจะใช้ยุคทั้งหมด 20 ปีนะครับ จะมีทั้งหมด 9 ยุคเนาะ มันก็จะวนเวียน 9 ยุคไปเรื่อยๆนะครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ 9 ยุคแห่งธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟทิศใต้นะครับ เป็น ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดนะครับ คือพูดง่ายๆว่า 20 ปีเนี้ยในเมืองไทยในโหราศาสตร์ไทยอะครับ มันไม่สามารถบอกได้ถึงขนาดนั้น มันจะบอกได้แค่สูงสุดคือ 7 ปี คือมฤตยูเนาะ ก็ไม่ได้บอกอะไรเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ แต่พอบอกได้บ้าง แต่ว่าในฮวงจุ้ยเนี่ย มันจะสามารถตีความตีธาตุอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ 20 ปีเนี้ยเราจะรู้ได้เลยว่าประเทศเราจะเป็นยังไง ประเทศไหนจะเป็นมหาอำนาจขึ้นมาแทน และ มหาอำนาจไหนจะเสื่อมลง เช่น อเมริกา พวกยุโรปอะครับ สมัยก่อนเมื่อ180 ปีที่แล้วเนี่ย ยุโรปเรืองอำนาจ เป็นยุคเรเนซองส์เป็นยุคที่หมายถึงการฟื้นฟูศิลปวิทยา แต่ว่า ยุคนี้นะครับ พอ 180 ปีผ่านไปเนี่ย ก็จะเป็นยุคนี้ก็คือยุคของเขาเรียกว่า AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับคือพูดง่ายๆว่ามันจะคือยุโรปเสื่อมอำนาจเห็นไหมครับเราสังเกตดูได้เลยว่ายุโรปสมัยก่อนเรืองอำนาจแต่ตอนนี้เสื่อมอำนาจแล้วก็มี คือเขาบอกกันหลายคนเนาะว่ายุโรปเนี่ยจะไม่ไหวกันแล้วนะครับอย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็มีข่าวหลายครั้งแล้วว่าแบบเหมือน จะไปไม่รอดแล้วจะเป็นรัฐล่มสลายแล้วนะครับอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ดูรู้แล้วมันหดหู่เนี่ยยุคนี้เป็นยุคที่แบบแรงมากเป็นยุคที่หมายถึง reset พอยุคธาตุไฟสังเกตดูว่าทำไมไฟมาปิดท้ายไฟเนี่ย มันคือการ ทำลายล้าง ไฟคือการทำลายล้างเหมือนราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่หมายถึงการทำลายล้างและเกิดใหม่ดังนั้นเนี่ยยุค9คือยุคแห่งการเผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้แล้วก็เกิดการทำลายล้างเกิดขึ้นสุดท้ายก็จะเป็นยุคที่1 20 ปีข้างหน้าจะเป็นยุค1ก็คือยุคของธาตุน้ำคือการก่อกำเนิดนั่นเองครับเป็นการอบอุ้มเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครทันอีก20 ปีข้างหน้าก็จะได้เห็นยุคที่ ฟื้นฟูกลับคืนมาแต่ใครที่ถึงแค่ยุคนี้ก็จะเห็นแค่การเผาผลาญทำลายล้างเท่านั้นเองนะครับเนี่ยฮวงจุ้ยบอกได้ขนาดนี้เลยนะครับ ทีนี้ ปีนี้เป็นปีม้านะครับหรือนักกษัตริย์มะเมียหลังจากวันที่4 กุมภาพันธ์อีกไม่นานแล้วครับอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะเปลี่ยนนักกษัตริย์แล้วเป็นนักกษัตริย์มะเมียแล้วนะครับมะเมียคือม้าม้าเนี่ย เป็นเดือนมิถุนายนมันมาจากเดือนมิถุนายนในทางดวงจีนเนี่ยไม่ใช่ฮวงจุ้ยนะครับดวงจีนทางดวงจีนเนี่ยจะมีทั้งหมดปีวันเดือนยามหมายถึงเอามาตั้งเวลาเกิดของคนทุกเราทุกคนนี่แหละครับแล้วก็ตั้งทุกสรรพสิ่งเนี่ยปีเนี่ยจะมีนักกษัตริย์60ตัวหมายถึงว่ามันจะเวียนกันแบบอย่างเช่นปีนี้ปีม้าใช่ไหมครับจะมี5ม้า ม้าน้ำม้าไม้ม้าไฟม้าดินม้าทองนะครับมันจะมี5ม้าดังนั้นเนี่ย ทุกนักกษัตริย์จะมี5ธาตุคูณด้วย12ก็จะเป็น60ถูกไหมครับดังนั้นจะเป็นปฏิกิริยา60แบบดังนั้นเนี่ย ปีเนี่ยจะมี60ปีแล้วก็จะวนลูปมากลับมาที่ชวดใหม่เช่นเริ่มต้นที่ชวดไม้ นะครับเริ่มต้นที่ชวดไม้ก็จะมาจบที่กุล น้ำนะครับแล้วก็มาต่อที่ชวดไม้อีกครั้งหนึ่งก็คือ60ปีนะครับทีนี้เดือนก็เหมือนกัน60เดือนก็หมายถึงว่ามันจะไม่ซ้ำกันเนี่ย60เดือนแล้วมันก็จะไปซ้ำกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับพอขึ้น60ครบถูกใช่ไหมครับก็คือไล่จากชวดหนูฉลูวัวขันเสือเถาะกระต่ายเนี่ยจะไปถึง ละกาจอกุลเนาะแต่ว่าต้องคูณ5ธาตุด้วยนะ ทุกนักกษัตริย์จะมี5ธาตุนะครับ ดังนั้นเนี่ยปีนี้ปีมะเส็งธาตุไม้นะครับก็คือ งูเขียวนะครับปีนี้คืองูเขียว ปีที่จะถึงคือวันที่4กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็น ม้าไฟก็คือม้าแดงนะครับเป็นม้าแดงนะก็คือม้าไฟนั่นเองดังนั้นเนี่ย ม้าไฟเนี่ยมันมาพร้อมกับไฟ บางคนเนี่ย ฟังแล้วเข้าใจเลยว่า มันเริ่มสังเกตได้แล้วจับจุดได้แล้วว่า ยุคไฟยุคนี้เป็นยุคไฟตั้งแต่ปีมะโรงปี67นะครับปีมะโรงคือปีมังกรมังกรเขียวก็คือมังกรไม้มังกรไม้งูไม้แล้วก็มาเป็นไฟนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า คือมันจะไล่ยากเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรายังไม่ต้องรู้เอาเป็นว่ามะเมียเนี่ยมันเป็นไฟนะครับก็คือม้าที่เป็นเดือนมิถุนายนคือเดือนไฟอยู่แล้วเดือนร้อนนะครับ มันเป็นเดือนร้อนพอเป็นปีก็คือปีร้อนเหมือนกันพอมาพร้อมกับจรธาตุทั้ง5เป็นธาตุไฟด้วยก็เลยกลายเป็นไฟเพียวก็เลยเป็นม้าที่แบบลุกโชนไฟทั้งตัวเลยนะครับกลายเป็นม้าไฟเรียกว่าม้าศึกนะครับม้าไฟม้าศึกเนี่ยมันพร้อมที่จะแบบ ไม่อยู่ในกรอบเกณฑ์น่ะนั่นแหละดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่ามันจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานอันยิ่งใหญ่ออกมานะครับแล้วยุคนี้ยุค9ธาตุไฟปีม้าไฟเดือนมิถุนาเดือนม้า เดือนไฟอะครับแต่ยังไม่รู้ว่าธาตุข้างบนคืออะไรนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าไฟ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 ในเดือนมิถุนายนจะเป็นตัวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนยุค9อย่างแท้จริงนะครับอันนี้สำหรับผมคิดเองนะไม่ใช่เป็นหลักการอะไรเพราะว่าไฟเพียวมาละ มังกรไม้ งูไม้มันยังไม่ใช่ไฟแต่พอทีนี้มาไฟมาแล้วเนี่ย60ปีหนึ่งชีวิตคนเราจะมีมาไฟหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะได้เจอ เพราะว่าครั้งที่2เนี่ย120ปีไม่มีใครอายุถึง120ปีหรอกคือมีแต่น้อยมากก็เลยอายุขัยเฉลี่ยคือ80เองนะครับ100ก็เก่งแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่า ไม่แทบจะไม่มีใครอยู่ถึง120ปีดังนั้นเนี่ยก็จะไม่เจอ ธาตุ มะเมียไฟอีกรอบหนึ่งเจอแค่รอบเดียวเนาะนี่แหละก็คือตัวเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวเข้าไปฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคจบแค่นี้ก่อนทีนี้คือสปอยว่าไฟ อันรุ่งเรืองตรงนี้จะทำให้ทุกอย่างรุ่งเรืองอย่างเช่นยุค AI ยุคปัญญาประดิษฐ์อย่างเงี้ยมันจะทำให้รุ่งเรืองแต่ไฟมาพร้อมกับการเผาผลาญทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้เป็นจุณด้วยใครที่ชอบธาตุไฟก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างสุดขีดในปีนี้ใครที่ไม่ชอบธาตุไฟก็เตรียมตัวระมัดระวังเพราะอาจจะถูกเผาไหม้ให้กลายเป็นจุณได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเพราะไฟแรงมากเลยครับที่เรามาดูกันต่อในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับเป็นเดือนที่2มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด4ดวงตามนี้นะครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เนาะมีดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังมากลุ่มหลักละ คนราศีมิถุนลัคนามิถุนก็จะเริ่มปังอีกรอบหนึ่งและรอบนี้จะปังมากกว่าปีกว่ารอบที่แล้วด้วยนะครับรอบที่แล้วหมายถึงว่าเขาโคจรไป2เดือนครึ่งในราศีกรกฎเนาะแล้วก็ถอยหลังกลับมา ดังนั้นเนี่ยคนมิถุนเนี่ยจะปังกว่ารอบแรกรอบนี้รอบสองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์น่าจะเดินดีละนะครับแต่เอาชัวร์ๆนะน่าจะประมาณกลางกุมภา เกือบกลางกุมภาเอาประมาณว่าวาเลนไทน์เป็นต้นไปง่ายๆเลยเอาง่ายๆประมาณวาเลนไทน์เป็นต้นไปเนี่ยจนถึง มิถุนายนแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าวันไหนนะครับเอาเป็นว่ามิถุนายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินอีกครั้งหนึ่งก็เอาเป็นว่าไม่ว่าอยู่ในราศีไหนก็ดีเหมือนกันแต่อยู่ทับลัคจะโชคดีมากๆตรงที่ว่าได้โกมุตเกณฑ์นะครับโกมุตเกณฑ์คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้ที่ ผู้รู้หมายถึงต้องเรียนรู้ให้มากและชีวิตจะดีชีวิตจะหาทางออกได้จะช่วยเหลือสนับสนุนตัวเราเนี่ยไปถูกทิศถูกทาง ผู้ตื่นคือตื่นแห่งความรู้และตื่นธรรม พระสดีเป็นธรรมครับหมายถึงฝ่ายกุศลกรรมนะครับดังนั้นจึงหมายถึงธรรมตื่นธรรมตื่นรู้นะครับตื่นธรรมคนตื่นธรรมนั่นแหละก็อันเดียวกันก็หมายถึงว่าฟังธรรมเยอะๆน้อมนำธรรมมาใส่ใจทำดีเข้าไว้จะได้ประโยชน์จะได้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนจะได้บุญกุศลครับจะทำให้เราเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองจำไว้นะครับเข้าทางกฎเกณฑ์เข้าทางพุทธศาสนาชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างขีดสุดแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไปเกี่ยวข้องกับพวกสุภะเนี่ย หรือพวกราหูพวกนอกรีดนะครับราพุธเสาราหูคู่มิตรใหญ่แต่เป็นมิตรนักเลงหมายความว่าถ้าคุณไปคบนักเลงหัวไม้คุณจะต้องเจอ ปัญหาแน่นอนเพราะว่าคุณจะถูก ทำให้นิสัยเปลี่ยนไปเพราะว่าราหูมีอิทธิพล ครอบงำชีวิตของมนุษย์เราหมายความว่า คำว่าครอบงำในที่นี้หมายความว่ามันคือจิตใต้สำนึกที่ คุณเคยเห็นตอนเด็กๆกันเนาะคือหมายถึงว่าจะมีนิทาน หรือพวกการ์ตูนเนี่ยครับสมัยก่อนโดยเฉพาะฝั่งยุโรปเนี่ยฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะบอกว่า devil กับ angel ถูกไหมครับมันก็จะมากล่อมหัวเราข้างหนึ่ง angel ข้างหนึ่ง devil devil ก็จะบอกว่าให้เราทำสิ่งที่ดีเนี่ยทำอย่างนี้สิมันเป็นตัวเองนะมันปลดปล่อยตัวเองมันสนุกมากเลยนะทำแบบนี้สิ angel ก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนอาจจะทำให้ตัวเองตกที่นั่งลำบากอะไรเงี้ยก็จะเริ่มดึงชักเย่อกันในความคิดของเราเราก็จะกลายเป็นว่าเราจะโดนธาตุไฟเข้าแทรกแบบ devil หรือเปล่าหรือเราจะ ถูก angel เนี่ยพาไปอยู่ในสวนทุ่งลาเวนเดอร์นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เลือกให้ถูกทางเนี่ยคือสิ่งสำคัญมันกำลังจะชักเย่อกันเพราะมันจะให้ดีทั้งคู่เลยแต่คุณจะเข้าทางไหนล่ะเข้าทางธรรมหรือเปล่าหรือจะเข้าทาง สีเทาๆดำๆนะครับถ้าเท่ากันทางสีเทาๆดำๆก็เต็มตัวเจริญรุ่งเรืองอย่างสุดขีด แต่ได้ไม่ทนไม่นานสุดท้ายก็จะเสื่อมลงอย่างสุดขีดเช่นเดียวกันเพราะว่าโลกใบนี้ ความดีงามคือการก่อกำเนิดความชั่วร้ายคือการสูญสลายนะครับคือพูดง่ายๆว่าแบคทีเรียเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็เป็นสิ่งที่ร้ายเช่นเดียวกันหมายความว่าถ้าเผื่อไม่มีแบคทีเรียบนโลกใบนี้มันก็จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างกองกันอยู่บนโลกใบนี้คือเหมือนกับเป็นขยะนะครับเข้าใจปะ มันเหมือนขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ไงนั่นแหละ แต่ข้อดีของเขาก็คือการย่อยสลายก็หมายถึงว่ามันมีทั้งดีทั้งไม่ดีในตัวนั่นแหละนะครับทุกอย่างมีด้านดีและด้านเสียให้เราเข้าใจเนาะให้เราเข้าใจโลกเข้าใจตัวเองและเข้าใจวิถีชีวิตของมนุษย์จริงๆและเราจะเอาตัวรอดได้นะครับทีนี้เรามาดูกันต่อ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนสุภะดาวพุธตกสุภะได้ตำแหน่ง เสียก็คือพิธุบาทพุธ9นะครับต้องระมัดระวังเรื่องของการพูดการสื่อสารอย่ายกตนข่มท่านเพราะไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนอาจจะเป็นคดีความได้ง่ายเพราะมีดาวราหูเป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมนะครับซึ่งเกาะกลุ่มกับดาวพุธอยู่แล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วมันจะมีดาวเสาร์ราหูแล้วก็ดาวพุธรอตั้งแต่เดือนมกราคม ดาวเสาร์ราหูคู่มิตรใหญ่อยู่ในราศีสุภะมันจะทำให้คุณเนี่ยมีชะตาชีวิตที่ดีเยี่ยมมากเลยเพราะมันจะทำให้คุณแต่มันแค่4 เดือนครึ่งนะครับแต่ตอนนี้กำลังใกล้ละดาวเสาร์ใกล้จะออกไปละนะครับ13 กุมภาพันธ์เนี่ยจะเข้าไปในราศีมีนละดังนั้นเนี่ยเหลือโค้งสุดท้ายละโค้งสุดท้ายนี้ทำอะไรไม่ทันแล้วครับมีวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือเลิกใช้ฤกษ์เริ่มต้นนะครับแต่ต้องหาฤกษ์ดีๆเพราะฤกษ์ยากมากเลยเพราะดาวมันชุมนุมกันหมดแล้วนะครับมันปะทะกันดาวชุมนุมกันเรียกว่าดาวพลุแตกนะครับเรียกว่าดวงพลุแตก ดาวที่ก่อเกิดกำเนิดดวงพลุแตกเนี่ยมันก็ดีตอนแรกดีแบบสุด ดีแบบพุ่งทะยานสุดขีดเลยเพราะมันสวยงามอ่ะมันแตกบนท้องฟ้าสวยงามมากมัน พวกเชื้อเพลิงพวกเนี้ยมันเสียดสีกับบรรยากาศเนาะมันก็เลยเกิดการลุกไหม้ก็จะเกิดเป็นแสงนะครับสวยพอมันแตกพวบนท้องฟ้าสวยงามแต่สุดท้ายมันก็ drop ลงมันก็คือมอดวุบไปเลยหายไปเลยเพราะธาตุไฟไม่มีบนโลกใบนี้ครับถ้าไม่มีเชื้อเพลิงให้ยึดเกาะดังนั้นเนี่ยเชื้อเพลิงหมดไฟก็มอดดังนั้นเนี่ยทุกอย่างคือชื่อเสียงเกียรติยศอาทิตย์ก็กลุ่มมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่า เสาราหูกุมกันจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับจะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลนะครับจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่สนับสนุน Big Boss นะครับคือผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ big big เลยไม่ใช่โฆษณาเครื่องดื่มนะครับสปอนเซอร์หมายถึงผู้ช่วยเหลือนะครับ helper ผู้ที่ช่วยเหลือเราได้และเป็น Big Boss ด้วยนะครับคือแบบเป็นคนที่แบบ มีอำนาจเยอะนะครับแต่อำนาจเนี้ยเป็นอำนาจที่ ไม่ได้หมายถึงทางสุจริตธรรมสักเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าเขามี อิทธิพลนะครับมีอิทธิพลนะครับ ทีนี้ พุธกับเสาร์วางโครงการระยะยาวคุณจะไปได้ดีไปได้ไกลนะครับแต่ถ้าคุณไม่วางโครงการก็จะไปยากหน่อย แล้วก็ พุธราหูคู่ผลประโยชน์มันจะมีคนที่ภาพลักษณ์ดูดีนะครับมา ให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าตกนะครับตกคุณนะตกคุณให้คุณเนี่ยเชื่อสุดท้ายคุณก็จะเชื่อคุณจะโดนไปลงทุนร่วมกันสุดท้ายคุณก็จะโดนหลอกนะครับ ต้องระมัดระวังก็จะกลายเป็นคดีความพุธราหูคู่คดีความดาวเสาร์มาจากเรือนมรณะมรณะสุภะ แปลว่ามันไม่ได้จริงจังอะไรหรอกมันไม่ใช่ของจริงแต่มันเป็นของปลอมนะครับต้องเข้าใจนะคนที่มาชวนลงทุนทำร่วมหุ้นอะไรแบบ อะไรเงี้ยระวัง เสียหายทั้งนั้นนะครับดาวศุกร์ดวงแรกครับโคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่8กุมภาพันธ์69เสิร์ชดาวศุกร์เรามาดูกันต่อดวงแรกดาวศุกร์ย้ายจากราศีมังกรพอมรณะเข้าสู่ราศีกุมก็ดูดีเพราะหนีจากเรือนมรณะดาวทุกดวงตกมรณะเสียดาวศุกร์อยู่เรือนสุภะดูดีมากเลยศุกร์คือความสุขสุภะคือความสุขนะครับดูเหมือนจะดีแต่ดาวมาชุมนุมกันแล้ว3ดวงดาวศุกร์ไปดวงที่4ครับ เสาร์ราหูพุธแล้วก็ศุกร์พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำดูดีเสน่ห์แรงนะครับคอยดึงดูดสนับสนุนมาเต็มที่ครับแต่ศุกร์เจอกับเสาร์และเจอกับราหู ดาวมันปะทะกันต้องเข้าใจว่าดวงพุธแตก ศุกร์เจอกับราหูเขาจะระวังภัยเมื่อกี้เตือนแล้วว่าระมัดระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกงนะครับ เสาร์กับศุกร์คู่ศัตรูเสี้ยนศัตรูน้ำทิ่มตำใจคือคู่ผิดหวังทำอะไรก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดดังนั้นเนี่ยมันผิดพลาดเพราะอะไรถูกโกงถูกหลอกนะครับและยังจะฟ้องร้องคดีความด้วยเพราะมีคนได้และมีคนเสียเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาดีๆดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาว แห่งการสื่อสารการติดต่อและก็การเซ็นสัญญา นะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ โอ้ยเสียงแหบไปแล้วนะครับขออภัยณที่นี้ด้วยนะพอดี อากาศมันเย็นลงนะครับมันทำให้ ผมที่เป็นภูมิแพ้คือผมป่วยเมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับคือถึงดีที่ไม่ถึงกับ ล้มหมอนนอนเสื่อแต่แค่ เจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกไหลตลอดเวลานะครับแต่ว่าอันนี้ดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีแบบยังหลงเหลืออยู่ ในความที่แบบไม่เจ็บคอแล้วน้ำมูกไม่ไหลแล้วแต่มีขึ้นจมูกมันเสียงขึ้นจมูกเหมือนกับว่าพอเวลาอากาศเย็นๆนะครับแล้วมันก็จะทำให้ เสียงขึ้นจมูกแบบนี้แหละนะครับต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ทำดีที่สุดแล้วคือผมทำเพื่อพวกคุณจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าคือต้องให้อยากให้ทุกคนเข้าใจเพราะบางคนดราม่าเก่งมากเลยคือแบบจะเอาอย่างเดียวจะได้อย่างเดียวคือแบบไม่สนใจว่าผมจะเป็นยังไงคือคุณต้องเข้าใจนะครับว่าผมแทบไม่ได้อะไรเลยในสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับแทบไม่ได้อะไรจริงๆนะครับไม่ได้ว่าได้นะไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เพราะว่า เดือนมกราคมเป็นเดือนหลังปีใหม่ มันไม่ได้ครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเอาไปเที่ยวเอาไปอะไรหมดแล้วเอาไปให้พ่อให้แม่หมดแล้วเงินเนี่ยมันแทบไม่เหลือมาดูดวงกันแล้วอะเข้าใจไหมครับผมไม่ได้จริงๆไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้จริงๆดังนั้นเนี่ย แทบไม่ได้อะไรจริงๆดังนั้นเนี่ยดูส่วนตัวก็น้อยดูยอดก็น้อยนะครับเพราะว่า หลายคนยังไม่ได้สติจากการปีใหม่เลยครับจนป่านนี้นะครับแต่เริ่มกลับมาแล้วนะครับหลังจากกลางเดือนเริ่มกลับมาแล้วเอาเป็นว่า ก็ให้รู้ไว้ว่าที่เสียงขึ้นจมูกเนี่ยผมหายใจไม่ออก แต่ผมต้องทนทำให้เพื่อคุณเนี่ยได้ผลประโยชน์คุณก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าผมทำขนาดนี้แล้วแต่บางคนยังดราม่า ก็ไม่เข้าใจว่า เข้าใจความเป็นคนอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเราก็คนเหมือนกันทำไมไม่เห็นใจกันบ้างเนาะมีแต่จะได้จะเอาอย่างเดียวไม่ต้องคอมเมนต์ไม่พอใจเข้าใจได้ไม่เข้าคือเข้าใจได้ที่ไม่พอใจว่ามันเสียงแหบมันอะไรแบบนี้มันฟังไม่ได้เรื่องไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออาจจะพูดเยอะอะไรเงี้ยผมเข้าใจพวกคุณแต่ผมทำให้ไม่ได้ผมทำให้ได้แบบนี้ใครอยากฟังใครอยากโอเคก็ฟังไปเพราะว่ายอดก็ไม่ได้ดูเยอะแยะมากมายถามว่างอไหมก็งอนะครับแต่ก็ไม่ได้งออะไรมากมายเพราะไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจมันร่วมทางกันไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจกันก็ร่วมทางกันได้ขอบคุณมากสำหรับคนที่ฟังมาตลอดเป็น FC แต่คนที่ ไม่เข้าใจเราก็เชิญอัญเชิญออกไปเลยไม่ต้องฟังไม่ต้องดราม่าเพราะไม่ได้อยากได้นะครับเอาเป็นว่าทำให้ดีที่สุดแล้วได้แค่นี้ จะรับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไรเพราะทำดีที่สุดแล้วขอความเห็นใจด้วยเนาะ อ่ะมาต่อกัน เนี่ยต้องมาทนพูดอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเพราะอยากให้ทุกคนได้ดีแต่ถ้าไม่รับไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็ทำไปนะครับขนาดให้ นกให้ปลาผมก็ให้ได้ ทำนับภาษาอะไรก็ให้คนผมก็ให้ได้ก็ให้วิทยาทานเนาะอ่ะจบเดี๋ยวจะดราม่าเยอะทีนี้ต่อ ดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนวินาศกับเรือนปุตตะสุภะ บุตรจะพาเจริญลูกน้องจะพาโอ้ดีมากเลยคนมิถุนไปรวมกันอยู่ในเรือนสุภะแต่ทุกอย่างมีข้อเสียเป็นทุกขลาภนะครับ บุตรบริวารจะนำชื่อเสียงจะนำเงินทองโอกาสต่างๆเนี่ยมาหาแต่วินาศทับสุภะแปลว่า จะต้องเปลี่ยนคือลูกน้องอาจจะเปลี่ยนบ่อยหมายความว่าลูกน้องอาจจะเข้าๆออกๆนะแต่ก็ทำเงินทำทองให้เรากับเราได้ดีดังนั้นเนี่ยก็งอเขานิดนึงเนาะอย่าไปแบบจะเป็นหัวหน้านะข่มอยู่นั่นน่ะไม่เอาเนาะคือให้ friendly นิดนึงนะครับแล้วเขาจะให้ผลประโยชน์กับเราเขาจะ make ผลประโยชน์ให้กับเราได้เยอะมากนะครับ take benefit เนี่ยนะครับให้เราได้เยอะให้เยอะให้ดีนะครับนั้นเนี่ยเราต้องพยายาม เขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นนะครับรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่2โคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่13กุมภาพันธ์69ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรจากราศีมังกรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะก็ดูดีอีกเพราะอาทิตย์อยู่ในเรือนสุภะคือความเด่นความชายความดังความมีชื่อเสียงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดีมากไปเจอกับดาวตั้ง4ดวง ก็กลายเป็น5ดวงแล้วครับ คือเสาร์ยังอยู่นะแต่อังคารยังไม่มาดังนั้นเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์ราหูเสาร์นะครับ อาทิตย์เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะหมายถึงอาทิตย์พุธเซ็นสัญญาแต่บอกแล้วนะว่าระวังจะโดนหลอกโดนโกงอาทิตย์เจอกระดาวศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคผลประโยชน์มันล่อตาล่อใจเหลือเกิน อาทิตย์กับเสาร์ร้อนอกร้อนใจอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสำเร็จสักทีสุภะความสำเร็จสุภะความสุขอยากได้ความสุขอยากได้ความสำเร็จทำทุกอย่างแต่โดนหลอกง่ายเพราะด้วยความอยากความโลภไม่มีสติแล้วครับทุกอย่างอยู่ตรงหน้ารีบกระโดดคว้ากองทองกองเงินได้เลยแต่ไม่คิดเลยว่ามันคือระเบิดหรือเปล่า อะไรอยู่ข้างใต้นั่นน่ะไม่ดูหรอครับ อ่ะหมดเวลาแล้วเร็วๆต่อดาวเสาร์ออกไปนะครับไปเรือนกัมมะวันที่13กุมภาพันธ์69เสิร์ชดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่เรือนกัมมะระวังนะคนมิถุนจะเหนื่อยหนักจะแบกภาระเยอะขึ้นแต่ทุกอย่างจะได้หมดคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คือมรณะกัมมะด้วยเนาะมันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีแต่ข้อดีคือความยั่งยืนระยะยาวหมายความว่าคุณต้องทนต่อปัญหาอุปสรรคและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตแต่คุณจะเปลี่ยนไปในทางที่มั่นคงขึ้นนะครับจำไว้นะโกมองที่โกโกคือ ความมั่นคงระยะยาวแต่มันจะมาพร้อมความกรวด เหยียบหินเหยียบกรวดนะครับ เหยียบไปแต่สุดท้ายจะได้ความมั่นคงเลือกไม่ได้ครับไม่มีทางเลือกมีทางเดียวให้เดินก็คือหินและกรวดก็ต้องเหยียบไปหรือคุณจะยืนอยู่เฉยๆตรงนั้นน่ะถอยหลังตกคลองคือคุณจะไม่เดินหน้าก็แล้วแต่แต่เอาเป็นว่าเดินหน้าก็เหยียบหินเหยียบกรวดแต่จะไปถึง แดนสุขาวดีที่สวยงามแต่ถ้าคุณ ไม่เดินคุณจะอยู่ตรงนั้นตลอดไปก็คือนิ่งทุกอย่างก็จะกินเงินเก่ากินบุญเก่านะครับ2ปีนะครับไม่นานไม่น้อยนะนานมากนะดาวอังคารดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่23กุมภาพันธ์69เสิร์ชอังคารเสิร์ชจากมรณะเข้าสู่เรือนสุภะก็ดีแต่ไปเจอกระดาวอาทิตย์ระวังอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลาหย่าร้างอังคารกับศุกร์ก็คู่มิตรหน่อยก็ถือว่าศุกร์กับพุธแล้วก็อังคารจะทำให้อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นหลายๆสิ่งเนี่ยเบาลงไม่แรงมากแต่ก็ต้องระวังมีสติให้มากครับอย่าขับรถใจร้อนนะครับทุกอย่างอาจจะเกิดได้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ